สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้มาดูมาชมวัดป่าโนนสวรรค์นะจ๊ะเด้อ นี่วัดป่าโนนสวรรค์มา อำเภอทุ่งเขาหลวง
ไม่เดี๋ยวฟ้องยังไง
จังหวัดร้อยเอ็ด มีแนวให้เบิ่งหลายอย่างนี่นะจ๊ะนี่
ยิ้มมาแล้ว
นี่เจดีย์ของวัดป่าโนนสวรรค์
ยิ้มมานี่มานี่กลัวกลัว
ใครมากราบไหว้
มาทางนี้มาทางนี้
ได้นะคะ พระอาจารย์เพิ่นบ่อยู่
มามาทางนี้
เดินเข้าไปนู่นลูกเดินเข้าไปนู่นไปดูไปชมเลย มีอะไรให้ชมหลายอย่าง มีศิลปะนี่แหละ เรียกว่าศิลปะ เต่าตัวใหญ่ๆนี่เต่าเลยนี่ <laughs> เต่ามีสี่ขา นี่เต่ามีสี่ขาเต่าใหญ่ๆ ศิลปะ การฝีมือของ ของอัน เขาเจ้าประดิษฐ์ประดอยเนาะค่ะเนาะรูปปั้นสวยงาม
ปูตัวใหญ่
รูปปั้นสวยงาม เป็นที่
แกสวยแล้วนะ
เที่ยวให้อ่ากับชาว พระพุทธศาสนานะคะเนาะ ชาวบ้านได้มา นี่พระอ่าพระประจำวันอังคารก็มี นี่พระนอน อันนี้พระประจำวันพุธ มีสิ ให้ได้ชมเยอะแยะเลยจ้ะ มาชม ไม่ได้มานานแล้ว แม่ปิ๋มบ่ได้มาโดนหรอเด้จ้ะบ่ได้มาโดนแล้ว
อันนี้เป็นตอนพระพุทธเจ้า
อืม ไม่ได้มานานแล้วมาแต่ หลายปีแล้วมากับบ่ค่อยได้ถ่ายมาบ่อยอยู่ดอกจ้ะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป นี่
กลายเป็นว่ามีคนดูแลเนาะ สีกับจืดชืดแล้ว
<coughs> วัดหลวงตาปั่นนะจ๊ะหลวงตาปั่นวัดป่าโนนสวรรค์ แต่หลวงตาปั่นได้ มรณภาพลงไปแล้ว
โอเคไหม ตอนเย็น
น้องพีทโอเคไหมลูก
จำคำพูดแม่มาหมดเลยเว้ย
นี่ งานประดิษฐ์ที่สิออกมาได้แต่ละชิ้นนี่ค่ะงาม เพิ่นเฮ็ดงามดี
บายบาย
ศิลปะของ
บายบาย
คนไทยเรายอดเยี่ยมมาก ทำได้ทุกอย่างก็คนไทยเรานี่แหละ
ดอกบัว
ทำได้ทุกอย่างก็คนไทยนี่แหละ คนไทยเราทำได้ทุกอย่าง
นั่นเด็ดค่ะ
อยู่
ที่หลวงตาปันจะคนมาทำบุญอู่ผูขึ้นอย่างนี้สร้างอันนี้
อันนี้ก็เป็น ขบวนมหาราชมหา มหาราชนี่ก็
จำลองทุกเหตุการณ์เลย
จำลองไว้ตรงนี้งานปานีตด้วยจ้ะนี่เขาเรียกงานปานีตเนาะ
ไปไปแม่
ศิลปะของชาวบ้านนู่น
ง่ายมาก
ศิลปะ อาชีพสวยงาม บ่ได้ง่ายๆเลยจ้ะ ลอดท้องช้างน้องพีทลอดท้องช้างเร็ว นี่ลอดท้องช้างนี่ลอดท้องช้าง เดินลอดท้องช้างสามครั้งเลยลอดไปลูก ลอดสามครั้งลอดนี่นี่นี่ลอดท้องช้างไป ลอดไปดิ นี่นี่ลอดเข้าไปนี่ ลอดเข้าไป เออลอดเข้าไปให้ให้ให้น้องพีทหายป่วยนะครับลอดมาเอามาอีกรอบลอดอีกมาลอดไปอีก ลอดไปอีก เออเอาเดินไปอีกอีกรอบนึง นี่จะสวยงามบ่ค่ะ งานประณีตของคนไทยเรานี่ทำได้สวยงามอันนี้ก็ช้างรูปปั้นช้าง เดี๋ยวจะดูเอาเด้อค่ะเด้อ ของวัดป่าโนนสวรรค์บ้านเทิดไทย ตำบล เทิดไทย อำเภอ ทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า